วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดวังขนายทายิการาม ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ดอกเตอร์พร้อมพงษ์ นพฤทธิ์ เจ้าของฉายาเด็ดพี่ อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วย นายเศรษฐวิทย์ อัครกิจวราสกุล สมาชิกพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมนำข้าวสารจำนวนกว่า หนึ่ง ตัน มอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน รวมทั้งปัญหาความเดือดร้อนในการทำมาหากินและโรคระบาด เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น โดยจากนี้จะมีการดำเนินการมอบต่อไปเรื่อยๆในอีกหลายพื้นที่ นายพร้อมพงษ์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้ประชาชนทั่วประเทศประสบปัญหาความเดือดร้อน เป็นยุคที่เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ ข้าวยากหมากแพง เรื่องของค่าครองชีพสูงขึ้น เกษตรกรเจอราคาพลังงานที่สูงขึ้น ค่าไฟฟ้า ค่าแก๊ส ทำให้ทุกคนกำลังเดือดร้อน ลำบากเป็นอย่างมาก รายได้ไม่พอกินพอใช้ จึงอยากเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรี ให้ท่านดำเนินการเป็นการเร่งด่วนแก่พี่น้องประชาชน นายเศรษฐวิทย์ อัครกิจวราสกุล สมาชิกพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่าตนเองได้มีการนำข้าวสารลงไปแจกจ่ายเป็นการช่วยเหลือประชาชน เป็นการแบ่งเบาเยียวยาในเบื้องต้นจากผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และตนเองก็จะลงพื้นที่ช่วยเหลือเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง
มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการนำข้าวสาร และก็สิ่งจำเป็นมาแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่ กำลังประสบกับภาวะ ทางด้านวิกฤตโควิดก็ดีวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่โดยเฉพาะ ราคาพลังงานที่สูงขึ้นโดยเฉพาะน้ำมัน ค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้น ค่าแก๊สนะครับทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นวันนี้ทุกคนกำลังเดือดร้อนและลำบากเป็นอย่างมากนะครับ ผมอยากเรียกร้อง ไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ท่านมีเวลาไปดูแลพรรคเล็กนะครับเอาใจพรรคใหญ่ร่วมรัฐบาล โดยที่ต้องการจะอาศัยเสียงในสภาที่จะอยู่ต่อนะครับผมมองว่านั่นคือการแก้ปัญหาระยะสั้นของท่าน นะครับวันนี้ศรัทธาประชาชน ไม่แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับอยากให้ท่านมาหันมาดูประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนะครับค่าครองชีพที่สูงขึ้นค่าพลังงานที่สูงขึ้น อยากจะให้ท่านนะครับ ดำเนินการเป็นการเร่งด่วนในการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในโค้งสุดท้ายของรัฐบาลที่เหลืออีกประมาณปีกว่าๆนี้แหละครับให้ดำเนินการทั้งมาตรการที่ผมอยากเสนอให้เป็นวาระแห่งชาติผมเชื่อว่าท่านเป็นนายกเกือบแปดปีท่านทำได้ครับถ้าท่านตั้งใจจะทำ ข้อที่หนึ่งครับ อยากให้แก้ปัญหาเรื่องพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานที่แพงขึ้นทั้งค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าค่าก๊าซนะครับ สองอยากให้ท่านดำเนินการลดเรื่องค่าครองชีพค่าสินค้าที่สูงขึ้นจนประชาชนเนี่ยอยู่แทบจะไม่ได้ในตอนนี้ อันที่สามนะครับราคาปุ๋ยที่แพงเกษตรกรนะครับพี่น้องที่ เขาเรียกว่าเกือบยี่สิบล้านครัวเรือนยี่สิบล้านคนเนี่ยนะครับ หลายล้านครัวเรือนเนี่ย กำลังเดือดร้อนจากภาวะปุ๋ยแพงขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ท่านจะแก้อย่างไร นะครับและข้อที่สี่เรื่องผลิตผลราคาพืชผลเกษตรเนี่ยตกต่ำประชาชนเนี่ย วันนี้รายได้ลดลงครับไม่มีกำลังซื้อ ทำให้การค้าการขายการลงทุนต่างๆ ก็เดือดร้อนกันไปหมดนะครับกระทบกันเป็นลูกโซ่ ผมอยากให้มาตรการเหล่านี้นะเป็นมาตรการเร่งด่วนเป็นวาระแห่งชาติให้ดำเนินการท่านเห็นนะครับแก้ให้ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยอันนี้ผมว่านี่จะเป็นมาตรการระยะยาวที่จะทำให้ท่านอยู่เป็นนายกได้ยาวครับ มากกว่ามาตรการระยะสั้นที่ไปอาศัยมือในสภา นะครับไปจัดเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงข้าวพรรคใหญ่เอาใจเลี้ยงข้าวพรรคเล็กแต่วันนี้ท่านหันมาเลี้ยงดูประชาชนบ้างนะครับวันนี้ประชาชนจะตายอยู่แล้วผมมาสัมผัสกับประชาชนก็บอกว่าวันนี้ลำบากครับทุกข์ยากจะกินก็ยังไม่มีแทบจะกินกินดินกินหญ้าอยู่แล้วนะครับก็อยากให้พลเอกประยุทธ์หันมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับผมขอวิงวอนท่านนะครับให้ดำเนินการเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับให้มีรูปธรรมที่ชัดเจนไม่ใช่แบบ ทั้งห้าทั้งห้าเขตเนี่ยผมผมเชื่อว่าสามารถ ที่จะเป็น ชิงพื้นที่คืนมาได้นะครับเพราะวันนี้ประชาชนคนกาญจนบุรีรวมพี่น้องคนไทยเนี่ย เขาหมดศรัทธาประชาชนรัฐบาลแล้วนะครับวันนี้ศรัทธา ทางมือคือทางเสียงในสภาอาจจะมีนะครับแต่พลเอกประยุทธ์ผมว่าวันนี้ขาดศรัทธาประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในเมืองกาญเนี่ยวันนี้เขาบ่นนะครับ ทุกภาคส่วนทั้งภาคเกษตรเนี่ยบ่นมากปุ๋ยแพง นะครับพืชผลเกษตรตกต่ำ ส่วนผู้ใช้แรงงานบอกสินค้าแพงค่าแรงถูกนะครับวันนี้ไม่พอกินพอใช้ภาคการค้าการขายก็เดือดร้อนเพราะสินค้าก็ขายไม่ได้ภาคการการลงทุนค่าพลังงานสูงขึ้นค่าไฟฟ้าก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นก็ทำให้เดือดร้อนนะครับขายสินค้าก็ลำบากอันนี้ก็จะเป็นวิกฤต ที่เรียกว่าซ้อนวิกฤตนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วถ้า ผมถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับผมเองไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับในฐานะที่เป็นอดีตสมาชิกพรรคแต่ผมมองว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจประชาชนเคยเห็นแล้วทั้งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย รวมถึงนโยบายต่างๆที่ออกในปัจจุบันมันจะเขาเรียกว่าเกาถูกที่คันนะถ้าเรื่องเศรษฐกิจแย่คนแก้นะผมเชื่อว่าเพื่อไทยเขาทำได้นะครับถ้าประชาชนให้โอกาสโดยเฉพาะคนกาญจนบุรี
ครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังพรรคเพื่อไทยนะครับที่กรุณาให้โอกาสผมในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับโดยตลอดระยะเวลาปีกว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อโควิดนะครับแจกข้าวสารนะครับแจกสิ่งของช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตสอง ของอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับคืออำเภอท่าม่วงและอำเภอด่านมะขามเตี้ยมาโดยตลอดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมรู้สึก เเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในเรื่องของค่าครองชีพในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ ทางผมจึงได้มีการจัดข้าวสารนะครับหนึ่งตันนะครับโดยที่ครั้งแรกก็แจกไปแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้เป็นการแจกข้าวสารหนึ่งตันครั้งที่สองนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการช่วยเหลือนะครับเยียวยาพี่น้องประชาชนที่รับการ ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า จากสภาพเศรษฐกิจในขณะนี้ครับ และจากนี้ไปนะครับพวกเราก็จะลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆด้านนะครับ ในการลงพื้นที่ทั้งหมดนะครับผมมีความปลาบปลื้มปิติใจอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับในวันนี้เมื่อเราลงพื้นที่แล้วบอกว่าผมนะครับเศรษฐวิทย์อัครกิจวราสกุลนะครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาช่วยเหลือมาเยี่ยมเยียนชาวบ้าน ผมได้รับเสียงตอบรับอย่างมากมายล้นหลามนะครับอย่างเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับบางคนเราเกิดมาไม่เคยเจอกันผมเป็นลูกหลานคนท่าม่วงนะครับบ้านอยู่ทุ่งทองนะครับ เราไปบอกใครเนี่ยว่าเรามาช่วยเหลือในฐานะของสมาชิกพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ได้รับการตอบรับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ได้รับการดูแลเหมือนลูกหลานตรงนี้ต้องฝากขอบพระคุณพี่น้องประชาชนเอาไว้ด้วยครับ